นับตั้งแต่วันนั้น วันที่เราได้พบกัน ที่ว่ามีหัวใจ ก็มีเธอมาอยู่ในนั้น
ฉันมีหนึ่งคำนี้ ในทุกนาทีที่เลยผ่าน หากไม่พูดไป คงล้นหัวใจพอดี
อยากจะพูดไป ให้เธอได้ยิน และหวังว่ามันคงกินในหัวใจ
คำคำนี้ที่จะบอกฉันไม่เคยมอบไว้ ให้กับใคร คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
คงจะทำให้เธอได้เข้าใจ
คำที่รวมในทุกความสุขทุกอย่าง
จากวันดีๆมากมาย
รวมเป็นคำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
มันค่อยๆเติบโตขึ้นในใจ
คำที่รวมในทุกความสุขทุกอย่าง
เธอคนเดียวที่จะได้ไปได้ยินไหมรักคำโตโต
แทนความห่วงใยนั้น ในเวลาที่ได้ใกล้กัน ฉันอาจดูเขินอาย แต่วันนี้ขอทำตามใจ
อยากจะพูดไป ให้เธอได้ยิน และหวังว่ามันคง
ก็ชอบในความสม่ำเสมอ ในทุกๆเรื่องของเขาอะค่ะ ทั้งด้านนิสัย การดูแลเอาใจใส่ คอยกระตุ้นความขยันในทุกๆด้านที่เรากำลังแบบวางแผนเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คอยดูแลช่วยเหลือในทุกๆด้านตลอดเวลาจนเราแบบรู้สึกว่าไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว แล้วก็ มั่นใจว่าเขาสามารถที่จะดูแลเราได้ค่ะ
ก็สำหรับผมนะครับก็ชอบที่วิวคอยเป็นห่วงผู้อื่นรวมถึงคนในครอบครัวหรือแต่เราเงี้ยสม่ำเสมอคอยดูแล take care ใส่ใจตลอด ใส่ใจในเรื่องทุกรายละเอียดแล้วก็เป็นคนที่ชอบลุยเหมือนกัน ก็ชอบบูเหมือนกันไปไหนมาไหนด้วยกันได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวหรือจะแบบทุกกิจกรรมคือไปด้วยกัน ก็เหมือนกับว่าเราไลฟ์สไตล์ตรงกัน ก็เลยชอบตรงนี้ครับ ก็วิวก่อนแล้วกัน
ส่วนที่ชอบก็ คงจะเป็นหุ่นแล้วกัน คือเราสายตาค่อนข้างสั้นนิดนึง หุ่นมันทำให้เราแบบว่าเวลาเขาเดินมาจากไกลๆหรือว่าอยู่ที่ตรงไหนเนี่ย เรามอง ด้านหน้าด้านหลังเราก็รู้เลยว่าคนเนี่ยคือแฟนเรา แล้วยิ่งการที่เขาเป็นทหารอยู่แล้วด้วยอะหุ่นเขา ดูดีมันก็เลยแสดงถึงการที่เขาดูแลเอาใจใส่ ร่างกายแล้วก็แข็งแรง เหมาะกับการที่จะดูแลเราได้
ไม่ใช่สีผิว
สีผิวไม่เกี่ยว สีผิวมันทำให้ดูแบบ ยิ่งดูเข้มแข็งไปใหญ่ด้วยถ้าแบบค้ำๆนิดนึง
เหรอ สีผิวไม่เกี่ยวส่วนเดียวได้หมด <laughs> สำหรับผมนะครับผมชอบ แววตานะครับผมตาของวิวนะครับดูดีๆจะ เป็นเอกลักษณ์ตาจะตีบอย่างนี้นะครับซึ่งมองไกลๆก็จำได้แล้วว่าคือวิว แล้วก็รักยิ้ม
หลายๆส่วนแล้วอันเนี้ยเขาให้เอาส่วนเดียว
<laughs> ตรงนี้ <laughs> ก็เนี่ยชอบ ใบหน้าจริงๆก็ชอบทั้งหมดแหละแต่ถ้าให้เลือกมาก็ ช่วงคิ้วตานะครับตาตีบอย่างเงี้ยนะครับผม ฉายาตาตีบ ครับก็ชอบตรงนี้แหละ มองรวมๆก็น่ารักดีครับ ครับก็สำหรับผมนะครับก็อยากจะบอกว่าที่ผ่านมานะครับวิวก็ดีมาตลอดอยู่แล้วนะก็สัญญาว่าต่อไปนี้จะดูแลให้ดี อย่างที่เคยทำมาตลอดและจะดียิ่งๆขึ้นไปด้วย ส่วนอันไหนที่ผิดพลาดหรืออาจจะทำให้วิวรู้สึกไม่พอใจบ้างก็จะปรับปรุงแก้ไขละกันนะก็ยังไงก็จะดูแล วิวให้ดีอย่างนี้แหละตลอดไป แล้วก็ขอขอบคุณที่ผ่านมาที่วิวดูแลเขามาตลอดเสมอมาจนถึงวันนี้ที่เราได้ตัดสินใจแต่งงานกัน
สำหรับเขาก็ อยากจะขอบคุณทั้งก่อนหน้าตอนนี้ แล้วก็ต่อต่อไป ที่คอยดูแลเขาตลอดมา แล้วก็ จะดูแลตลอดไป ขอบคุณที่ ทำให้เขาได้แบบ ประสบความสำเร็จกับความฝัน แล้วก็ กำลังจะร่วมสร้าง อนาคตและความฝันร่วมกันต่อไป ไม่ว่าจะเจอแบบอุปสรรคหรือว่าสถานการณ์ที่มันเลวร้ายหรือยากลำบาก เราก็ผ่านกันมาแล้วในอนาคตเราก็มั่นใจแล้วที่เราจะผ่านมันไปได้ด้วยกัน ก็ใช้เวลาดูแลศึกษาใจกัน ก็มานานพอควรแล้วเนาะ ก็
นานแล้ว
นานแล้ว10 ปีแล้ว <laughs> ก็มั่นใจและก็ขอบคุณที่เป็นอย่างเงี้ยเสมอมา ก็เลยมีแต่คำขอบคุณให้กันและกันค่ะ
ยังไงผมก็ขอบคุณวิวเหมือนกันที่คอยดูแลกันเสมอมาเนี่ยแหละ <laughs> จริงๆก็มีแต่คำขอบคุณนั่นแหละ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ดีตลอดนะ อาจจะมีทุกข์บ้าง เสียใจบ้าง ทะเลาะกันบ้าง แต่เราก็ผ่านอุปสรรคต่างๆมาด้วยกันได้ ยังไงก็สัญญาว่าจะดูแลวิว ตลอดไปนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่ รับชมและขอขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มางานผมนะครับผม ซึ่งหากคลิปนี้ออกไปแสดงว่า วันนั้นคือวันแต่งงานของเราแล้ว ก็ขอขอบคุณ ทั้งครอบครัวนะครับ ของวิวนะครับ ที่ มีโอกาสให้ผมได้ดูแลลูกสาว คนนี้ของแม่นะครับผม ก็สัญญาว่า ของพ่อด้วย <laughs> ก็สัญญานะครับว่าจะดูแลเขาให้ดีที่สุดตลอดไปครับผม
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more.